สวัสดีค่ะ ทำอย่างไรถึงจะลงมือทำได้ อย่างต่อเนื่องจนถึงความสำเร็จในชีวิต แน่นอนค่ะ ถ้าเราทำอะไรก็ตามในชีวิตของเราแล้วเราทำด้วยการที่เรามีความสุขในสิ่งที่เราทำ เราจะสามารถทำได้อย่างยั่งยืน จะสามารถทำได้แม้ว่าเรายังไม่เห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น กว่าที่เราจะเจอเจตจำนงที่เราต้องการนะคะ เราก็ต้องเจอในสิ่งที่เราไม่ต้องการก่อน เพราะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยแล้วจริงๆชีวิตของเราต้องการอะไรกันแน่ จริงๆวันนี้อย่างหนึ่งค่ะที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนก็คือว่าวันนี้สิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนี้ เป็นสิ่งที่เรา ต้องทำหรือเป็นสิ่งที่เราอยากทำ ฝืนอะไรฝืนได้ทุกคนแต่เราไม่สามารถฝืนความรู้สึกของเราเองได้ค่ะ จนสุดท้ายคุณจะหยุดการลงมือทำสิ่งนั้น เพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวคุณเอง แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่คุณต้องถามตัวคุณเองค่ะ ว่าวันนี้ ต้องถามความรู้สึกของคุณเอง ว่าความรู้สึกของคุณ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร เราส่วนใหญ่มักใช้ความคิดใช้สมองในการดำเนินชีวิต ในการลงมือทำสิ่งที่เราทำอยู่ เช่นว่าฉันต้องทำนะ ฉันรู้สึกดีนะ เพราะเงินมันเยอะ ฉันรู้สึกดีนะ เพราะมันทำให้ฉันมีรายได้ที่เยอะมาก ฉันซื้ออะไรก็ได้ แต่วันนี้สิ่งที่ปิ๋วกำลังจะบอกทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะ คุณต้องถามตัวเองจากความรู้สึกจริงๆที่ว่า ถ้าวันนี้มันไม่มีรายได้เข้ามาล่ะ ความรู้สึกของคุณในการที่คุณกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ คุณรู้สึกอย่างไร คุณรู้สึกมีความสุขจริงไหม หรือคุณรู้สึกว่า ว่าถ้าไม่ได้เงินก็ไม่มีความสุขสิ นั่นหมายความว่าค่ะ คุณให้คำว่าเงินหรือวัตถุมันเหนือกว่าความรู้สึกจริงๆในสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต แล้วสุดท้ายแน่นอนทุกคน ไม่มีทางที่คุณจะลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีทางที่คุณจะลงมือทำได้อย่างที่คุณรู้สึกมีความสุขและใส่พลังแห่งความสุขลงไปในสิ่งที่คุณทำ สิ่งหนึ่งค่ะ ที่เราลงมือทำอะไรอยู่ก็ตามทุกคน แล้วเราทำไม่ต่อเนื่อง ทำเพราะเราต้องทำ ทำด้วยความฝืนใจหรือเพราะเหตุผลอะไรก็ตามในชีวิตของคุณ ส่วนใหญ่ค่ะ เราส่วนใหญ่มักแคร์กับโลกภายนอก เรามักแคร์กับสังคมที่จะมองเราว่าอย่างไร พอเราแคร์กับโลกภายนอกมากเกินไปว่าเขามองเราอย่างไร เขาจะคิดกับเราอย่างไร เขาจะวิพากษ์วิจารณ์เราอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้น คุณจะไม่มีความเป็นตัวของตัวเองในสิ่งที่คุณทำเลย แล้วไม่แปลกค่ะ ที่คุณจะทำทำหยุดหยุด หรือคุณทำอย่างที่คุณไม่มีความสุขในชีวิต ทำเหมือนหุ่นยนต์ ความรู้สึกนี้มันเคยเกิดขึ้นกับปิ๋วมาก่อนทุกคน เหมือนดังที่อัจฉภาพแห่งจักรวาลหรือ พระเจ้าค่ะได้สื่อสารในหนังสือ Conversation with God เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทุกคนไม่ได้ต้องการการยอมรับจากโลกภายนอก เมื่อนั้น เราจะเข้าถึงโลกภายในของเราเอง นั่นหมายความว่าเมื่อเราเข้าถึงโลกภายในของเราได้แล้ว เราจะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเราเอง เราจะมีความเป็นตัวของตัวเอง เหมือนแน่นอนวันนี้ค่ะ หลายๆคนออกมาเป็นแสงสว่างซึ่งยอดเยี่ยมมาก ทุกคนออกมาเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน แต่วันนี้ การที่เราเป็นตัวของตัวเราเอง และเป็นในสไตล์ของตัวเราเอง มันจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุข ทำให้คุณรู้สึกสนุก ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเต็มอิ่ม แล้วมันฟินมากในทุกๆครั้งที่คุณทำ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ปิ๋วกำลังจะบอกกับคุณว่าวันนี้ คุณต้องฟังความรู้สึกของตัวคุณเอง เนื้องานเดียวกันทุกคน แต่ไลฟ์สไตล์ในการลงมือทำย่อมแตกต่างกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหาไลฟ์สไตล์ของคุณได้ ว่าคุณ ปรารถนาต้องการที่จะทำในแบบไหนที่เป็นแบบของคุณ วันนั้นแหละค่ะ คุณจะมีไอเดีย คุณจะมีความคิดเจ๋งๆที่ออกมาในชีวิตของคุณ แล้วคุณสามารถเติมเต็มในเนื้องานที่คุณทำได้ แล้วคุณจะรู้สึกฟิน รู้สึกมีความสุขในทุกๆวันที่คุณได้ลงมือทำ แล้วคุณจะไม่รู้สึกเบื่อเลย รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่คุณทำอ่ะ มันสดใหม่ มันสดใหม่ในชีวิตของคุณมาก แล้วนั่นแหละค่ะ คุณจะสามารถลงมือทำได้อย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดในการลงมือทำ แม้ว่าวันนี้ผลลัพธ์มันยังไม่เกิดขึ้น แต่คุณจะรู้สึกเลยว่า ว้าว มันมีความสุข แล้วรู้สึกว่าคุณได้รับไปแล้วผลลัพธ์ เพราะอะไร เพราะใจคุณอิ่มเอมไปแล้วเรียบร้อย เมื่อใจคุณอิ่ม ยังไงก็ตามผลลัพธ์มันก็เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอยู่แล้ว ดังนั้นคำถามที่ถามปิ๋วมาว่า พี่ทำแล้วหยุดตลอดเวลา กว่าจะลุกขึ้นมาทำใหม่ได้เหมือนมีมาร เหมือนมีซาตานมาฉุดไว้แล้วไม่สามารถลงมือทำได้ ปิ๋วก็มองเห็นตัวปิ๋วเองเลยในอดีตที่ปิ๋วก็เป็นแบบนั้น ก่อนหน้านั้นที่ทำ YouTube แล้วก็ไลฟ์สดแบบนี้ ปิ๋วก็หยุดไปช่วงหนึ่ง แต่เราทำด้วยความคิด ทำด้วยสมอง ทำด้วยการที่เราก๊อปปี้ไม่ได้เป็นตัวของเราเอง เราจึงไม่ได้มีความสุขในการลงมือทำ เราจึงทำแบบทำทำหยุดหยุด พอมีใครมาวิพากษ์วิจารณ์เรา พอมีใครมาว่าเรา เราก็มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะเราแคร์กับโลกภายนอกที่มองเราจะเป็นแบบไหน เราไม่ได้แคร์จากความรู้สึกข้างในของเรา แต่พอวันนี้เรากลับมาทำใหม่ โดยการใช้ความรู้สึกในการขับเคลื่อนในการลงมือทำ มันมีความเป็นตัวของตัวเอง และที่สำคัญค่ะ ทุกๆครั้งที่เราทำ เราจะยิ่งพัฒนาขึ้น เราจะมีความสุขมากขึ้น และมันจะกลายเป็นตัวของตัวเราอย่างแท้จริง ทุกๆวันมันจะกลายเป็นความสดใหม่ของชีวิต ทุกๆวันสิ่งที่เราลงมือทำนั้น เราทำอย่างจดจ่ออย่างมุ่งมั่น แต่เราทำอย่างที่เราสนุกสนาน ทำเล่นๆแต่เอาจริง สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ